J S V J S V It's a wonderful world. J S V J S V On a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป สอง ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยค่ะสำหรับคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูแอนเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะช่วงนี้เรากลับมาพบกับการเรียนรูปแบบออนไลน์นะคะ ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะกลับมาเรียนเสริมความรู้ในช่วงที่นักเรียนอยู่บ้านไปพร้อมๆกันเลยค่ะโดยคุณครูแอนนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรื่องแผนภูมิรูปภาพนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนแผนภูมิรูปภาพในแนวนอนก่อนนะคะว่าจำนวนผลไม้ที่ร้านเย็นใจขายได้ห้าวันนะคะ ในห้าวันเนี่ยเขาขายได้เท่าไหร่ จะมีวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส และวันศุกร์ค่ะกำหนดให้นะคะ รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนน้ำผลไม้สิบแก้วนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลจำนวนจำนวนนักเรียนที่ชอบรับประทานไอศกรีมรสต่างๆนะคะ จะมีรสช็อกโกแลต สิบสี่ คน รสวานิลา แปด คน รสสตรอเบอรี่ หก คน รสโคลา แปด คนนะคะต่อไปมาดูจำนวนนักเรียนที่ชอบรับประทานไอศกรีมรสต่างๆนะคะ จะมีรสช็อกโกแลต รสวานิลา รสสตรอเบอรี่ และรสโคลาค่ะ กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนสองคนนะคะ ทีนี้มาดูปริมาณสัตว์น้ำที่บริษัทห้องเย็นขายได้ในเวลาหนึ่งสัปดาห์นะคะ จะมีปลา ปู หมึก กุ้งนะคะกำหนดให้รูปสัตว์หนึ่งรูปแทนน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูสีเทียนนะคะ จะมีด้วยกันสีแดง สีฟ้า สีม่วง สีเขียว และสีเหลืองค่ะ จำนวนนักเรียนนะคะที่ชอบสีแดง สิบสอง คน สีฟ้า หก คน สีม่วง สิบสี่ คน สีเขียว สอง คน และสีเหลือง แปด คนนั่นเองค่ะกำหนดให้สีเทียนหนึ่งแท่งแทนจำนวนสีเทียนที่นักเรียนชอบ สอง คนนะคะ ที่ชอบค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ารูปสีเทียนหนึ่งรูปแทนจำนวนนักเรียนกี่คนคะเด็กๆ อ่า สองคนถูกต้องค่ะ นักเรียนชอบสีเทียนสีใดมากที่สุดคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ สีม่วงนะคะ ต่อไปมีจำนวนกี่คนคะ สิบสี่คนถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนชอบสีเทียนสีใดน้อยที่สุดคะ สีเขียวเก่งมากเลยค่ะ จำ มีจำนวนกี่คนคะ สองคนถูกต้องค่ะ นักเรียนที่ชอบสีเทียนสีเหลืองมีจำนวนกี่คนคะ แปดคนถูกต้องค่ะ มีจำนวนนักเรียนที่ชอบสีเทียนสีม่วงมากกว่าสีเทียนสีเหลืองกี่คนคะ เราเอา สิบสี่ลบแปด เท่ากับ หก คนเก่งมากเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ อันนี้เป็นแผนภูมิแสดงจำนวนดินสอที่ร้านค้า ขายได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นเองค่ะ จะมีวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส และศุกร์นั่นเองค่ะ กำหนดให้ดินสอหนึ่งแท่งนะคะ แทนดินสอห้าแท่งเองค่ะ เอาล่ะค่ะ ครูถามคำถามนักเรียนต่อไปนี้นะคะ รูปดินสอหนึ่งรูป แทนดินสอกี่แท่งเอ่ย ห้าแท่งค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปวันใดขายดินสอได้มากที่สุดคะ วันพุธค่ะ ขายได้ห้าสิบแท่งค่ะ ต่อมานะคะ วันใดขายดินสอได้น้อยที่สุดคะ วันพฤหัสบดีขายได้สิบห้าแท่งค่ะ ต่อมาค่ะ วันจันทร์ขายดินสอได้มากกว่า วันศุกร์กี่แท่งคะ สามสิบห้าลบสามสิบเท่ากับห้าแท่งเองค่ะ ต่อมาค่ะ วันพฤหัสบดีขายดินสอได้น้อยกว่าวันอังคารกี่แท่งคะ ยี่สิบห้าลบสิบห้าเท่ากับสิบแท่งค่ะ เอาละค่ะ ให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลยนะคะ
พวกเราจันทศิรี รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัดยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง
หยิบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกันเลยค่ะให้นักเรียนเขียนแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนไข่ไก่ ที่แม่ค้าขายได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นั่นเองค่ะ วันจันทร์หกสิบฟองวันอังคารสี่สิบฟองวันพุธห้าสิบฟองวันพฤหัสสามสิบฟองและวันศุกร์สี่สิบฟองนั่นเองค่ะ กำหนดให้นะคะไข่แทนจำนวนไข่ไก่สิบฟองนะคะ เด็กๆวาดภาพเลยค่ะ ตรงเส้นนะคะ จะมีหนึ่งเส้น และด้านล่างจะมีหนึ่งเส้นนะคะเด็กเส้นแรกเรียนเขียนว่า แผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนไข่ไก่ที่แม่ค้าขายได้นะคะส่วนเส้นล่างกำหนดให้ไข่ไก่แทนจำนวนไข่ไก่สิบฟองค่ะ ช่องตรงกลางให้เด็กวาดภาพนะคะ
พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา Boom dia da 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 boom.
Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. I, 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 I. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. J S B, J S B, J S B is a wonderful world. J S B, J S B, J S B on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Dia da boom, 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 dia da boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, like a smile on the sunny day. Janta Siri now and forever. ยัง
เอาละค่ะเด็กๆ เราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ อ่า เด็กทำเหมือนครูแอนไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีเนื้อด้วยนะคะที่ไข่ค่ะ
หยัดยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมกับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา Boom dia da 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 boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body.
เด็กๆคงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในห้องเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ